เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ลบไม่กล้า เอกราชจากไรไทยคงที สลับเลือดลุกอยากจากนี้ เริ่มประเทศชาติไทยสวีมีชัยชโย
สั้นหนึ่งสั้นตักเสียบบ่ ใส่หลายสั้น เอาคำ
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า สิ่งทุกอย่างเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้าจะยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ